อาร์เน่อ สล็อต กุนซือลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงจังหวะยิงพลาดของดาร์วิน นูนเญซในเกมที่เสมอกับแอสตัน วิลล่า สองต่อสอง ว่า ตัวนักเตะผิดหวังมากกว่าทุกคนพร้อมบอกเป็นนัยว่านูนเญซซึมหนักจนเงียบสนิทตอนกลับเข้าห้องแต่งตัว จังหวะนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ หกสิบแปด เมื่อคอนเนอร์ แบรดลีย์จ่ายทะลุช่องให้โดมินิก โซโบสไลก่อนที่เจ้าตัวจะปาดบอลถวายผ่านให้นูนเญซได้ยิงจ่อๆซึ่งตอนนั้นเอมิเลียโน มาติเนสไม่ได้อยู่หน้าประตูแล้วแต่กองหน้าอุรุกวัยกลับซัดข้ามคานออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ หลังเกมสล็อตพูดถึงช็อตนี้ว่ามันเป็นจังหวะที่โชคร้ายมากๆ ดาร์วินยิงด้วยเท้าซ้ายซึ่งไม่ใช่เท้าถนัดของเขา ผมหวังว่าเขาจะมีโอกาสแบบนี้อีกครั้งเพราะนักเตะแบบเขาคงไม่พลาดสองครั้งติดหรอก จากนั้นสล็อตยังบอกอีกว่านูนเญซดูผิดหวังแบบสุดๆตอนกลับเข้าห้องแต่งตัวจากโอกาสที่เราควรขึ้นนำหลายครั้งในครึ่งหลังผมคิดว่าคุณคงเดาได้ไม่ยากว่ามีใครคนหนึ่งที่นั่งเงียบสนิทตอนเราเข้าห้องแต่งตัว และผมคิดว่าพวกคุณก็รู้ดีว่าเขาเป็นใคร เรียกได้ว่านูนเญซคงเสียใจไม่น้อยกับช็อตนี้หงแดงต้องรีบปลุกความมั่นใจของเจ้าตัวกลับมาให้เร็วที่สุด แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ